สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยนอกจากขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะกลับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยจะมัดรวมมื้อนี้วันที่ 21ตัวละพี่น้องวันที่21วันอังคารจะเดือน5 2567มื้อนี้กะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าก่อนสิไปรับชมฮานอยมาร่วมของวันอังคารวันที่21มื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่20วันจันทร์กันก่อนจะสำหรับแนวทางของเฮาเมื่อวานให้ตัวใดไปเนี่ยก็เพื่อ สิได้เข้าใจกันเนาะสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมจ้าเด่น2ตัวเด่นไปที่39วิ่งรูดจ้า สำหรับผลรอบเฉพาะกิจ438มาตรงๆ ตัวเน้นเต็มๆเฉพาะกิจเปิดมารอบแรกคือปังเลยเด่น3มีรูด3มา2ตัวล่าง46ผ่านไป สำหรับรอบพิเศษจ้า273 73จับคู่เข้าไปที่ตัวกลับ37เน้นพี่ตัวเนาะ เด่น3มีลูก3มาสำหรับสุดเด่นของเฮากับปังเด้อจ้ะเด้อสุดเด่นของเฮามี7แต่ว่าจับคู่เขาชุดกันเนาะจะชุดกันของเฮานี่มี7แต่ว่าจับให้7จับให้แค่72 71 78จับคู่เขาอยู่ในชุดเด่นจ้ะ37ปังจ้าสำหรับรอบพิเศษบน2ตัวล่างพิเศษ70โอ้โห70สุดกันของเฮานี่ถือว่าปังเนาะจ้ะถ้าเอาขึ้นเป็นสุดเด่นนี่ถือว่าเต็มๆเลยเนาะจ้ะ ทั้งจอทั้งโหลดอ่ะพลาดไปนิดเดียวจ้ะ72 71เสียดไปแต้มเดียวมา70สำหรับรอบปกติ96666ไซเบิลจ้าไซเบิลนี่อย่างที่อาจารย์เคยบอกไปเลยเนาะติดเบิลอยู่ถ้าจำบ่ผิดนะสิมี88 99แล้วก็77เนาะจ้ะแอดจอยจับหายแค่88เลขเบิ้ลมาเบิ้ล66จ้าสำหรับสายเบิ้ล สำหรับ2ตัวล่างรอบปกติ75ชุดกันของเฮานี่ จับคู่พลาดไปเนาะจ้ะสำหรับชุดการพลาดไปจะ75น่าเสียดายเนาะจ้ะสำหรับรอบ VIP 808ล่าง00สายเบิ้ลปังจ้ะ6600สำหรับสายเบิ้ลของเฮาโอ้โหมื้อนี้เบิ้ลมา2น้อยเลยเนาะจ้ะสำหรับสูตร3ตัวแอจอยกะติดเบิ้ลติดเบิ้ลกะจับให้เบิ้ลหน้าเนาะจ้ะเบิ้ลหน้า883 เข้ามาเลขหาม808 966อันนี้ก็997มา966สำหรับ3ตัวของเฮาเนาะ ผลสรุปของฮานอยมื้อวานก็คือตามนี้เลยจ้ายินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามด้วยเราจะโอ้โหมื้อนี้เขา2น้อยเนาะจะเฉพาะกิจกับพิเศษ3873เนาะจ้า7075จับคู่พลาดไปเนาะสำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับฮานอยสูตรมัดรวมของวันที่21จ้ารับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบกาจังคอยตามเนาะจะถ้าบ่มักบ่ชอบก็คือสามารถปล่อยผ่านได้จ้าแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเขามีรูปผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าแนวทางดีๆก็มีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับ มัดรวมวันนี้เด่น9 5วิ่งลูดจ้า จับคู่เก้ามี90 91 94 93เด่นหาวิรุธหาจับคู่50 51 59คู่เด่น ตามด้วย53สำหรับมื้อนี้แอดจอยติดเบิ้ล004455 004455เมื่อวานออก00ไปแล้วเนาะจ๊ะสำหรับเลขเบิ้ลสายเบิ้ลถ้าให้แอดจอยกันให้แอดจอยก็กันให้55ละกันจ้ะ พอสำหรับเลขเบิ้ลที่เลือกอะแล้วแต่พิจารณาเนาะจ้ะสำหรับตัวกัน04 03 01 54 54อยู่ชุดกันจ้าสำหรับ3ตัว590 594 953 959เลขหาม สำหรับ ตัวเน้นจ้าวันนี้3ตัวขอเน้นไปที่953กับ590กันเน้นไปที่03ตามด้วย04 93 94เมื่อนี้แอดจอยติดเบิร์นให้55จ้า สำหรับ5เน้นไปที่59ตามด้วย50สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามัดรวมนี่ก็คือ 4น้อยเฉพาะกิจถึง VIP เลยหรือว่าพี่น้อง FC มักอยู่ในรอบใดจดไว้แค่ไปฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะหาเผื่อมีตัวมักตัวชอบจังค่อยตามเนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางสุขดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า